พามาดู PCX ที่ว่านัดสัญญาไว้ว่าจะทำเสร็จแล้วก็จะมารีวิวให้ดูมาดูกันเลยครับมา นี่อันนี้นะ เดี๋ยวพามาดูก่อนเลยข้างหน้าตัวนี้ที่ว่าผมรีวิวเรื่องไฟเลี้ยวเร็วเข้าไปนะอันนี้มาอัปเดตล้อหน้านะ โยโกแบ็คแหลกนะครับเบอร์ 45 นะออกมาคมๆประมาณนี้เลย นะครับนี่ตามมาด้วยนี่ชุดบนนะปั๊มตู้ปลา นะครับปั๊มตู้ปลาไล่ใหม่หมดเลยแล้วก็มีตัวนี้ครับ นี่ตัวจับสาย Active นะแล้วก็มีปลอกแฮนด์นะ มีปลอกแฮนด์มีปลายแฮนด์นะครับแล้วก็มีนี่ตุ๊กตาแฮนด์ CNC นะครับใช้น็อตเดิมนะตุ๊กตาแฮนด์ CNC แล้วก็ข้างขวานี่เปลี่ยนผ้าเบรกใหม่ด้วยตึงๆเลยนะ นี่นะ ประมาณนี้นะตุ๊กตานี่ แล้วก็ล้อหลังนี่ก็เปลี่ยนยางใหม่นะข้างหลังเป็นเบอร์50 100นะ ขึ้นก้านขึ้นอะไรใหม่ครับแล้วก็มี เปลี่ยนผ้าเบรกหลังด้วยแล้วก็มาฝั่งนี้เป็นมือลิงนะครับนี่นะครับ ฝั่งนี้เป็นมือลิงไทเทแล้วก็ตัวตั้งไทเทแล้วก็มีสปริงด้วย ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ที่เหลือก็เป็นเรื่องของระบบภายในทั้งหมดเลย นี่นะที่เพื่อนๆบอกว่าเสร็จแล้วรีวิวให้ดูหน่อย นี่ประมาณนี้เลยนะครับคันนี้ก็งบหมดไป 3,000 กว่าบาทอย่างที่บอกนะใครสนใจชิ้นไหนก็เชิญไปได้แล้วกันวันนี้ผมจบคลิปแค่นี้ก่อนเดี๋ยวมีคันหน้าจะให้มาติดตามกันอีกก็ฝากติดตามกันแล้วกันแล้วเจอกันใหม่ครับผมยังแฟนยะลาสวัสดีครับ